คำต่อไป คือกงล้อ กงล้อ นี่ก็คือวงล้อ แล้วก็มุ่งหมายจะพูดถึงวงล้อ แต่จะ ชี้เห็นความหมาย ที่ไกลออกไป ให้รู้ว่าไอ้วงล้อเนี่ยมันมีอยู่สองชนิด วงล้อแห่งวัฏสงสารนี่ชนิดหนึ่งวงล้อแห่งพระธรรมนี่อีกชนิดหนึ่ง วงล้อแห่งวัฏสงสารนั้นเป็นเรื่องความทุกข์วงล้อแห่งพระธรรมนั้นจะเป็นเครื่องดับทุกข์ วงล้อแห่งวัฏสงสารก็มี กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมแล้วก็มีวิบากคือผลกรรมมีผลกรรมแล้วก็ส่งเสริมกิเลสอีก แล้วทำกรรมอีกรับผลกรรมอีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าวงล้อแห่งวัฏสงสาร หรือว่าความมีชีวิตอยู่นี่ก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นวงอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าวงล้อแห่งวัฏสงสาร หรือวงล้อแห่งชีวิต หรือถ้ามีปัญญาพิจารณาละเอียด ยิ่งขึ้นไปก็จะเห็นวงล้อ แห่งปฏิจจสมุปบาท คือมีอายตนะ กระทบกัน แล้วก็เกิดวิญญาณ แล้วเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติแล้วก็เป็นทุกข์ แล้วก็ยังเหลืออยู่ สำหรับที่จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆไป เมื่อยังมีชีวิตอยู่มันก็ยังมีอายตนะอยู่มีอายตนะอยู่ก็เกิด การกระทบทางอายตนะเป็นวิญญาณผัสสะเวทนา ตัณหาอุปาทานภพชาติเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้เป็นวงๆไปเหมือนกันนี่ก็เรียกว่า วงล้อแห่งวัฏสงสาร ถ้าดูให้ละเอียดดีจะเห็นเป็นรูปของปฏิจจสมุปบาทวงหนึ่งวงหนึ่ง นี่เป็นตัวอย่างวงล้อฝ่ายที่เป็นความทุกข์ ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นวงล้อแห่งสัจธรรม ที่จะกำจัดทุกข์ นี่ก็ได้แก่อริยสัจสี่ วงล้อวงนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนคืออริยสัจสี่ อยากจะเล่าเรื่องนี้ไว้สักนิดหนึ่งว่า เคยเถียงกันมากว่าไอ้รูปวงล้อธรรมจักรนั้นควรจะเขียนให้มีซี่กี่ซี่ แล้วคนก็มักจะเขียน8ซี่ซึ่งหมายถึงอริยมรรคมีองค์8 ที่แรก ก็เห็นด้วยกับเขาต่อมาเห็นไม่ถูกแล้ว ในบาลีธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยแสดงไว้12คืออริยสัจสี่ แล้วแจกสี่ออกไปเป็น3อย่างคือสัจจญาณจิตญาณกัจจญาณแล้วจะได้เป็น12 วงล้อธรรมจักรที่ถูกควรจะทำเป็น12ซี่ จึงจะครบอริยสัจสี่ ถ้าทำ8ซี่หมายถึงมรรค8นั้นอธิบายไม่ได้ถึงมรรคมีองค์8นั้นอธิบายไม่ได้มันเป็นอริยสัจเดียวเท่านั้น ที่เมื่อไปเที่ยวในประเทศอินเดียได้พบไอ้วงล้อศิลาบางล้อเขาทำเป็น4ซี่ก็มี ซึ่งหมายถึงอริยสัจสี่โดยตรง ถ้าไม่ทำ4ก็ทำเป็น12อย่างบาลีธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แต่ถ้าทำเป็นวงล้อที่หมุนกำลังหมุนและหมุนจีเนี่ยทำซี่ไม่นับเลยคือทำซี่ติดกันเป็นหลายหลายสิบซี่ แต่วงล้อที่อยู่นิ่งให้เห็นชัดแล้วก็ ที่ถูกนั้นจะต้องเป็น4ซี่คืออริยสัจสี่ ถ้าอริยสัจสี่แจกลูกก็เป็น12ด้วยยานเอายาน3มาคูณข้าว ดังนั้นวงล้อแห่งพระธรรมคืออริยสัจสี่นั่นนะ มันก็มี ส่วนประกอบคือเรื่องทุกข์ เรื่องความรู้ ตามที่เป็นจริงในเรื่องทุกข์ความรู้ตามที่เป็นจริงในเรื่องสมุทัย ความรู้ตามที่เป็นจริงในเรื่องนิโรธ ทุกขนิโรธและความรู้ตามที่เป็นจริงในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสี่ซี่ นี่เป็นวงล้อ แห่งพระธรรม วงล้อแห่งพระธรรมมีไว้สำหรับกำจัดวงล้อแห่งวัฏสงสาร ถ้าใคร อยากจะกำจัดวงล้อแห่งวัฏสงสาร ก็ต้องสร้างวงล้อแห่งพระธรรมขึ้นมาเป็นอาวุธ รู้จักอริยสัจสี่แล้วปฏิบัติจนได้รับ ความรู้ที่แท้จริงคือรู้ด้วยความรู้สึกในภายในไม่ใช่อ่านหนังสือไม่ใช่ท่องจำอริยสัจสี่ที่ปฏิบัติ ถึงที่สุดแล้วคือละความทุกข์ได้จริงแล้วมามองดูอีกทีหนึ่ง ทั้งตอนหลังสุดนี่ก็จะเห็นอริยสัจสี่ที่แท้จริง ไม่เหมือนกับอริยสัจสี่ในหนังสือหรืออริยสัจสี่สวดมนต์ คอยรู้ไว้ว่ามีอยู่สองประเภทกงล้อประเภทวัฏสงสารก็เป็นความทุกข์ กงล้อแห่งพระธรรมก็คือกงล้อแห่งความดับทุกข์ แล้วก็ท่านเรียกว่าธรรมจักรคือล้อแห่งธรรม ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ พระธรรมหรือพระศาสนาหรือของพระพุทธศาสนา ที่โบราณก่อนนั่นหรือเนื่องหรือนอกไปจากพุทธศาสนาไอ้ลูกล้อนี่ก็หมายเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญ ก้าวหน้า ของความเป็นมนุษย์ มนุษย์เริ่มเจริญเมื่อรู้จักทำล้อเกวียนขึ้นใช้ เอาอันนี้มาเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มรู้จัก วิธีที่จะดับทุกข์ในทางจิตทางวิญญาณ วงล้อมีอยู่สองประเภทอย่างนี้